โยโย่ ปีใหม่ก็แจ่มใสร่าเริงขอให้บันเทิง ขอกราบสวัสดีครับ
ปีเก่าก็ผ่านเลยไปหมดโศกโรคภัยกันไปเสียที
วันนี้มาคุยมาฟังเรื่องราวดังๆของบอลเพนี ธรรมศาสตร์เตะกับจุฬาเตะกันไปมาประจำทุกปี
แพ้ชนะเสมอเป็นเหมือนเพื่อนเกอมาหลายสิบปี
บางปีก็มีการงดมีเรื่องสลดก็งดบ้างสิ
ปีนี้มีเตะแน่นอน confirm ไว้ก่อนเตรียมตัวกันให้ดี
นับไปนับมาเบ็ดเสร็จครั้งนี้ก็เสร็จเจ็ดสิบสามนาที
ไม่เสร็จ พวกเราชาวท่าพระจันทร์ได้เฮดังลั่นมายี่สิบสี่ที่
จุฬาเก็บตกเก็บตกชนะสิบหกโคตรน้อยเต็มที่
เอา
กันเป็นต่อเป็นรองธรรมศาสตร์พี่น้องสู้ตายทุกปี
ปีนี้เป็นปีที่ดี รู้ไหมว่าจะมีบอลประเพณี มอตกเราดีเด่นมีผู้เล่นล้วนมีศักดิ์ศรี ผมวัฒนาเล่นมาหลายปีฝากน้องๆขออีกอีกที นะนะนะโยโย ขอให้เล่นอย่างมีศักดิ์ศรีป๋าวัฒนาก็จะยินดี happy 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 โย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 